สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องโบราณจารย์ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาราศีประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับชาวลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ก็ดูเป็นแนวโน้มแนวทางได้เช่นกันครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกกล่าวกันเช่นทุกครั้งว่าคำพยากรณ์ทั้งหมดนี้เป็นการพยากรณ์โดยทั่วไป ไม่ได้เป็นการพยากรณ์ดวงใดดวงหนึ่ง บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็โปรดใช้สติดุลพินิจและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ภาพรวมโดยทั่วไป ดวงชะตาของท่านชาวราศีเมษในเดือนนี้หลายๆอย่างกำลังจะปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้าที่เข้าทาง หรือเป็นการส่งผ่านบางสิ่งบางอย่างปัญหาต่างๆที่ได้เผชิญมาก่อนหน้านี้ โดยเฉพาะในเรื่องงานจะเป็นปัญหาหลัก ยังไงก็หนีไม่พ้น ก็คงต้องสู้กันอีกสักพักหนึ่งละครับ แต่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะครับ การต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นยกสุดท้ายแล้ว พอหลังกลางเดือนไปแล้ว ทุกๆอย่างก็จะเคลียร์ได้จบได้ เดือนต่อๆไปก็สบายตัวมากขึ้น ยิ่งหลังวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้ว ท่านชาวราศีเมษไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินจะขึ้นแท่นบัลลังก์ทองกันเลยทีเดียวล่ะครับ ในด้านการงานก็จะขอขยายเพิ่มเติมจากหัวข้อภาพรวมโดยทั่วไป ท่านที่มีงานประจำอันนี้ก็ต้องตัดสินใจและชั่งน้ำหนักของงานดูว่าอันไหนสำคัญหรือไม่สำคัญ อันไหนควรทำต่อหรือว่าพอแค่นี้ อาทิเช่นโครงการโครงงานบางอย่าง ถ้าดูแล้วไม่เกิดประโยชน์พวกผลใดๆก็ปิดจ็อบไปเลย เอาทรัพยากรไปรันงานใหม่ดีกว่าไหมครับ ส่วนท่านเจ้าของกิจการงานอิสระก็เช่นกัน สินค้าใดผลิตภัณฑ์ใดที่ตกยุคและมีต้นทุนการผลิตที่ไม่คุ้มค่าคุ้มเวลาก็ต้องปิดไป ถ้าตัวไหนดีควรที่จะทำก็ผลิตต่อหรือทำต่อและก็พัฒนาเป็นผลงานชิ้นใหม่ๆที่มีอนาคตจะดีกว่ายึดติดกับรูปแบบเดิมๆอีกต่อไปนะครับ ในด้านการเงินท่านที่มีรายได้ประจำถ้าไม่สุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยจนเกินไปก็ใช้ชีวิตได้ปกติดี ขออย่างเดียวอย่าไปก่อหนี้ก้อนใหญ่ก็แล้วกันครับ ส่วนท่านเจ้าของกิจการงานอิสระรายได้รายรับก็ยังเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ด้านรายจ่ายอาจจะต้องแบกรับต้นทุนที่เพิ่มขึ้น ซึ่งมาจากปัจจัยภายนอกเสียเป็นส่วนใหญ่ อันนี้ก็ต้องจัดระบบระเบียบการเงินให้ดีๆนะครับพ้นเดือนเมษายนนี้ไปแล้ว สภาพคล่องทางเงินของท่านก็จะไหลลื่นดีมากครับ ในด้านของความรักท่านที่มีคู่รักคู่ครองก็ไม่ค่อยจะมีอะไรที่จะต้องกังวลยกเว้นก็คงจะเป็นเรื่องของการโต้คารมกันเท่านั้นเองครับส่วนคนโสดบางท่านอาจจะพบเจอคนที่คุยกันแล้วถูกคอถูกใจซึ่งเป็นช่วงของการคบหาดูใจกันไปก่อนก็ดีนะครับไม่ต้องรีบร้อนถ้าคนมันจะใช่มันก็ไม่หนีไปไหนหรอกครับถ้ามันไม่ใช่เดี๋ยวก็ห่างหายกันไปเองในด้านสุขภาพท่านที่สูงวัยก็ดูแลตัวเองในเรื่องของโรคประจำตัวที่อาจจะกำเริบขึ้นมาใหม่ได้ยิ่งช่วงนี้เข้าหน้าร้อนอากาศร้อนๆก็คงจะมีอาการวูบได้นะครับส่วนคนหนุ่มคนสาวก็อย่าทำอะไรที่หนักๆเสี่ยงๆท่านมีเกณฑ์ที่จะเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้นะครับ คำพยากรณ์เสริมทั่วไปท่านชาวราศีเมษท่านใดที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงเดือนนี้ท่านจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามีพละกำลังทั้งกำลังทางร่างกายและกำลังด้านจิตใจท่านคิดอ่านกะการอะไรก็มักจะเกิดผลตอบรับที่ดีบางท่านอาจจะได้รับทั้งชื่อเสียงและรายได้เข้ามาครับท่านชาวราศีเมษท่านใดที่เกิดวันจันทร์ให้ระมัดระวังในเรื่องของสายตาหรืออาการเจ็บป่วยจากการเป็นไข้ร้อนในถ้าท่านเป็นผู้สูงวัยก็คงจะมีเรื่องของสายตาก็คือการเกิดต้อหินต้อกระจกและต้อลมได้ท่านชาวราศีเมษท่านใดที่เกิดวันอังคาร ท่านมีเกณฑ์ที่จะใช้เงินทองมากเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายประจำหรือรายจ่ายจรหรืออาจจะมีการได้รับจดหมายอันเป็นการเตือนหรือการบอกกล่าวทวงถามเกี่ยวกับหนี้สินท่านชาวราศีเมษท่านใดที่เกิดวันพุธ ท่านใดที่ทำงานกลางแจ้งบ่อยๆหรือเดินทางบ่อยๆก็ระวังในเรื่องของการแพ้อากาศแพ้อาหารแพ้มลพิษหรือการพักผ่อนไม่เพียงพอหรืออาจจะมีการเกิดเป็นปากเสียงกับคนใกล้ชิดรอบตัวได้ท่านชาวราศีเมษท่านใดที่เกิดวันพฤหัสบดีถ้าท่านได้ทำธุรกิจธุรกรรมด้านการเงินก็นับว่ามีผลดีอยู่แต่ก็ต้องพึงระวังในเรื่องของการตัดสินใจอาทิเช่นการเก็งกำไรหรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเพราะอนาคตมันก็ไม่แน่ใช่ไหมครับวันนี้อาจจะดูดีแต่พรุ่งนี้อาจจะมีปัญหาก็ได้ท่านชาวราศีเมษท่านใดที่เกิดวันศุกร์ สำหรับท่านที่ยังโสดและกำลังคบหาดูใจกับใครสักคนอยู่ก็ขอให้ดูไปก่อนนะครับอย่ารีบร้อนตัดสินใจให้ตั้งหลักไว้เลยว่าระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คนท่านชาวราศีเมษท่านใดที่เกิดวันเสาร์ท่านที่ทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าท่านจะเป็นเจ้าของทรัพย์สินอยู่จริง หรือเป็นนายหน้าตัวแทน ท่านจะมีความสำเร็จรออยู่เบื้องหน้า หรือท่านใดที่ทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับของเก่าของมือสอง ก็มีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีครับท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจจากทุกๆท่าน ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกริ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ